สรุปผลการดำเนินงานสำนักงานสกรประจำจังหวัดระนอง ประจำเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในการบริหารงานของนายธีรพงษ์ดวงแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดกระบี่ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดระนอง โดยการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สู่การปฏิบัติ โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโครงการมหกรรมกีฬาสกรระนองเกมต้านภัย ยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง โดยมีนายศรีหราชสรรพกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายธวัชใจดีรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองผู้บริหารคณะครู และนักศึกษาเข้าร่วมเพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาระดับจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬาสกรอันดามันเกม สองพันยี่สิบห้า ณ จังหวัดภูเก็ตต่อไป วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำตัวแทนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และการประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระดับสำนักงานสกรประจำจังหวัดกลุ่มอันดามัน โดยสำนักงานสกรประจำจังหวัดระนองคว้ารางวัลจากการแข่งขันดังกล่าว โดยมีรายละเอียดดังนี้ รางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยนางสาวกสินานกแก้วนักศึกษาสกรระดับตำบลปากจัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโดยนางสาวมิทชาวรามันนักศึกษาสรชระดับตำบลน้ำจืด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประถมศึกษาโดยนายทองคำสุดพังยางนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองระนอง รางวัลชมเชยการประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านโดยห้องสมุดประชาชนอำเภอกระบุรี ซึ่งการแข่งขันจัดขึ้นณสกรระดับอำเภอเมืองภูเก็ต ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววาสนาพรหมบางยวน ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองระนองรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดระนอง พร้อมด้วยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งลงพื้นที่ประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง ห้า แห่ง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน ปลูกฝังค่านิยมที่ดี ส่งเสริมพฤติกรรมที่เหมาะสม และป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนองให้การต้อนรับนายธีรพงษ์ดวงแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกระบี่เนื่องในโอกาสได้รับคำสั่งให้รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ซึ่งคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้การต้อนรับในการมาดำรงตำแหน่งของท่านในครั้งนี้ ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่นิเทศติดตาม การดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง ห้า แห่ง วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำบุคลากร สำนักงานสกรประจำจังหวัดระนองปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะทำงานฝ่ายรับแลกของรางวัล ออกร้านนาวากาชาดในงานอาบน้ำแร่และระนองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนอง วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมมอบนโยบาย และติดตามผลการดำเนินงานตามจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงาไตรมาส หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานณห้องประชุมเหมืองแร่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมต้อนรับนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาของศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ชาวไทยมอแกน เพื่อรับทราบสภาพปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานพร้อมทั้งให้กำลังใจแก่นักศึกษาและคณะครูผู้สอนของศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ชาวไทยมอแกนณศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ชาวไทยมอแกนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา สกรระนอง สร้างโอกาสการเรียนรู้ ยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาอาชีพประชาชน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง